สวัสดีครับพี่น้อง ยามเช้า ออกท่งคือเก่าครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งข้าวก่อน พอเกี่ยวแล้วล่ะพี่น้อง พอเกี่ยวแล้ว พอเกี่ยวแล้ว แต่ถ่ารถเด้อพี่น้องเด้อ ยามใดเนาะรถสิมา เนี่ยครับ ข้าว ส่ำนี้พอได้เกี่ยว เต็มท่งเลยพี่น้อง ถ่วงเหลืองครับ ท่ง เนี่ย ข้าว แต่ว่าราคา ซ้ำสิได้เกี่ยว ราคาลดลงเรื่อยลงเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย จาก 1,400 1,400 กว่า เดี๋ยวนี้เหลือ 1,300 กว่า ซ้ำสิบ่เกี่ยวสิเหลือ 1,200 พุ้น ข้าว บ่คักปานใดปีนี้ ฝนบ่เร่งบ่เข้าท่าปานใด แต่ว่าก็ยังไคแหน่จักหน่อย สำหรับนาลุ่ม นาโคกนาโนน แต่ว่าอาจจะเสียหายแหน่เล็กน้อย ปีนี้ เนี่ยผลผลิตปีนี้ แต่ว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดบ่ทันจัก ถ่ารถเกี่ยวซะก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็เฮ็ดยากปีนี้ ข้าวหอมมะลิ 105 กำลังเหลืองๆ พี่น้อง เหลืองงาม ถ่ารถเกี่ยวมื้อใดบุสิมา เขาว่านัดอีกมื้ออื่นมื้อฮือนี่แหละ สิมาเกี่ยวให้พี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกินต้มเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันพฤหัส มาเจอกันเกี่ยวข้าวครับผม